หมดยุคป่วยแล้วก็ต้องลากตัวเองลากสังขารไปทำงานได้แล้วค่ะ หลายคนที่ทำงานประจำแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่จะต้องป่วยใช่ไหมคะป่วยแล้วจะต้องลากตัวเองเนี่ยสังขารตัวเองเนี่ยฝืนไปทำงาน อ่าเพราะครูเคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยเราป่วยเนี่ยเราก็ต้องฝืนตัวเองเพื่อไปทำงานให้ได้ นะคะสิ่งนั้นน่ะมันเกิดขึ้นกับทุกคนที่ทำงาน ทำงานเพื่อแลกกับเงินเพราะว่าชีวิตของเรามีความจำเป็นต้องใช้เงินไงคะจริงๆเลยครูว่าคนที่ป่วยนะก็ต้องการอยากจะนอนพักเป็นเรื่องธรรมดาของทุกคนอยู่แล้วไม่มีใครป่วยแล้วก็ยังเอ่อยังอยากจะทำงานอยู่นั่นแหละก็คงจะไม่มีแบบนั้นก็ทุกคนที่ป่วยอ่ะก็จะอยากหยุด อยากพักอยากนอน นะคะแต่ด้วยเหตุผลอะไรล่ะก็ด้วยเหตุผลเงินนี่ใช่ไหมคะที่ทำให้เราอ่ะจะต้องลุกขึ้นมาแม้แต่ว่าสังขารเราจะไม่เอื้อเราก็ต้องฝืนเพื่อที่เราจะไปทำงาน ให้ได้มาซึ่งเงิน บางที่หนักกว่านั้นด้วยซ้ำไป กำหนดวันป่วยให้เราด้วย คุณว่ามันจะเป็นไปได้ไหมคะจริงๆครูอ่ะครูเคยเหมือนกันนะว่า เฮ้ยนี่มันกำหนดวันลาให้เราเลยอ่ะสมมุติว่าเราเป็นไข้เลือดออกเนี่ย กำหนดวันลาอ่ะเดือนนึงไม่เกินสี่วัน คุณคิดว่าถ้าเราเป็นไข้เลือดออกสี่วันเราจะหายไหมคะ เนี่ยเออถ้าเราไปทำงานและเราไปทำงานประจำหรืออะไรก็แล้วแต่ข้อเสียของมันจะเป็นอย่างนี้เลย กำหนดแม้แต่วันป่วยของเรากำหนดแม้แต่วันหยุดของเราใช่ไหมคะมันเป็นเรื่องธรรมชาติสำหรับเราไปทำงานแบบนี้เลยมีบางที่ครูเคยไปทำนะทำงานนะกำหนดแม้แต่เวลาเข้าห้องน้ำ ครูเจอมาแล้วไอ้กำหนดแบบนี้กำหนดแม้แต่เวลาที่เราจะต้องไปเข้าห้องน้ำคุณว่าคนเราจะปวดฉี่ปวดอึเนี่ยคือเหมือนกับ กำหนดได้ด้วยเหรอว่าสิบโมงอ่ะถึงจะเป็นเวลาเข้าห้องน้ำของคุณครูเคยเจอโรงงานแบบนี้มาแล้วเพราะครูเคยทำงานโรงงานมาก่อนอ่ะครูเคยเจอแบบนี้เลยอ่ะ ยังไม่พอนะเอ่อ พอครูครูคิดว่าถ้าเกิดว่าถ้าเราทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเราก็จะมีเวลาได้กินได้นอนเต็มที่คุณก็คิดผิดถนัด คิดผิดถนัดเลยถ้าคิดว่าถ้าเราได้นอนนะเรามีธุรกิจเป็นของตัวเองอะเราก็จะได้กินได้นอนเต็มที่ ไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ ถ้าเกิดเรามาทำธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองเนี่ย และยิ่งเราเป็นคนทำงานเองด้วยเนี่ยที่ไม่ได้จ้างลูกน้องเนี่ยอันนี้ยิ่งหนัก เพราะถ้าเราป่วย เรายิ่งต้องฝืนทำ เพราะครูเคยเปิดกิจการเป็นของตัวเองมาแล้วเมื่อก่อนเนี่ยครูเปิดร้านทำผมร้านเสริมสวยอะค่ะอ่า เอ่อครูทำงานเพื่อเงินทำงานแลกเงินทำงานเพื่อให้ได้มาซึ่งเงิน ซึ่งครูเป็นทาสเงินไงคะเพราะว่าในชีวิตของคนเราก็ต้องใช้เงินนะคะเมื่อครูป่วยแล้วครูก็ต้องฝืนทำงานต่อไป ครูบอกได้เลยนะว่าถ้าใครตกอยู่ในสภาพแบบนี้อยู่นะเหมือนกับว่าถ้าป่วยแล้วยังต้องฝืนทำงานอยู่เนี่ย เป็นอะไรที่ทนทุกข์ทรมานมากทรมานที่สุด ครูเคยเอ่อครูเคยป่วยนะคะแล้วก็ มือของครูเนี่ยจะทำงานไม่ไหวอยู่แล้วอะแต่ครูก็ต้องฝืนทำเพราะว่าครูจะต้องอยากได้มาซึ่งเงินเพราะถ้าไม่ทำเงินก็จะไม่พอใช้ ครูว่าคนในประเทศไทยยังเป็นแบบนี้อยู่เยอะนะคะ อ่ะครูป่วยถึงขนาดไหนอ่ะคุณดู เนี่ย เห็นไหมคะ ครูป่วยถึงขนาดแบบเนี่ยเห็นมือไหมคะ อ่าเนี่ยแหละค่ะ มือของครูเนี่ยป่วยถึงขนาดมือครูเป็นแบบเนี้ย นะคะเออ ถ้าเกิดว่าครูต้องสระผมและในสภาพที่มือครูเป็นแบบเนี้ยคุณจะรู้สึกยังไง เห็นไหมคะอ่าเห็นไหมแล้วครูก็จะต้องสระผมให้ลูกค้าทั้งทั้งที่มือของครูยังเป็นอย่างนี้อยู่ สุดๆตอนนั้นบอกได้เลยว่าสุดๆเออ แล้วบางคนเนี่ย ป่วย แต่ก็ยังต้องไปอดหลับอดนอนแบบนี้คุณว่ามันจะทรมานขนาดไหน เห็นไหมว่าความทรมานมันมันสุดๆเลยอะถ้าเกิดว่าเราต้องเจ็บต้องป่วยแล้วเราไม่ได้พัก คนเราอะมันต้องป่วยมันต้องเจ็บมันต้องมีวันตายใช่ไหมคะไม่ใช่เกิดมาชาติหนึ่งอะ เราเป็นมนุษย์แม่แพ้ไม่ได้ไม่ใช่นะคือร่างกายของมนุษย์อะ ยามไหนต้องการพักก็คือต้องพักนี่คือธรรมชาติของคนใช่ไหมคือถ้าป่วยก็ต้องพักแต่ถ้าป่วยไม่ได้พักนี่คือไม่ใช่แล้วอะเนาะ ป่วยต้องได้พัก ง่วงต้องได้นอนหิวต้องได้กิน นะคะซึ่งคนส่วนใหญ่หรือว่ายังมีหลายๆคนที่อยู่ในภวังค์นี้อยู่คือว่าง่วงไม่ได้นอนหิวไม่ได้กิน ป่วยไม่ได้พักแบบเต็มที่ ครูเชื่อว่าสถานการณ์แบบนี้เป็นสถานการณ์ที่ทรมานที่สุดเลย ตอนนั้นครูพยายามที่จะหลุดพ้นจากสิ่งแบบนี้ให้ได้แต่ครูก็ทำไม่ได้เพราะว่า เป้าหมายหลักของครูเลยคือครูต้องการเงินเราทำงานทุกวันเนี่ยก็เหมือนทำไปกินไปทำไปกินไปเราถึงหยุดไม่ได้ เนี่ยก็คือปัญหาของคนไทยที่ยังเกิดขึ้นอยู่ แต่ซึ่งมาวันนี้ครูได้หลุดพ้นมันเพราะว่าครูมาทำออนไลน์ หลายคนอาจจะพูดว่าเฮ้ยไม่จริงหรอกค่ะครูบางคนทำออนไลน์หนักกว่านั้นอีก หนักกว่านั้นอีกทำออนไลน์เพราะว่าต้องแพ็คของเอ่อรับออเดอร์ลูกค้าต้องคอยตอบแชทลูกค้าต้องอะไรทั้งหลายแหละ คุณเลือกทำออนไลน์ให้ถูกทางสิคะ คุณเลือกทำออนไลน์ให้ถูกทาง วิธีการขายของออนไลน์มีตั้งหลายอย่างที่จะทำให้เราขายของได้ไม่ใช่ว่าขายแต่ของแล้วก็แพ็คส่งของไงคะ มันไม่ได้มีแค่สินค้าอย่างนั้นอย่างเดียว ซึ่งสินค้าอันนี้ที่ครูจะบอกอ่ะมันก็คือสินค้าที่เป็นสินค้าที่จับต้องไม่ได้เราแค่มี เวลาเราจะทำแบบนี้ครูใช้ ใช้การขายของแบบไหนรู้ไหมคะในการขายของออนไลน์ของครูเนี่ย คุณเลือกที่จะขายของที่จับต้องไม่ได้ ขายยังไงขายของที่จับต้องไม่ได้ ก็คือขายความรู้ที่ครูมีอยู่ นะคะครูขายความรู้ที่มีอยู่เวลาที่ใครต้องการจะมาซื้อสินค้าของครูเนี่ย ครูก็จะส่งลิงก์ให้ลูกค้าไปเลย นี่คือการขายของครูซึ่งถ้าเกิดครูป่วยครูก็แค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเวลาลูกค้าเขาจะซื้อของของครูเวลาฐานแฟนต้องการจะซื้อของของครูสินค้าของครูครูก็แค่ส่งลิงก์ให้เขาไป ง่ายไหมคะ ง่ายไหม แล้วแถมสินค้าแบบนี้นะไม่มีต้นทุนด้วยหรือถ้าจะมีก็มีนิดเดียวในช่วงที่เราถ่ายทำหรือช่วงที่เราลงทุนหรือว่าช่วงที่เรากำลังหาข้อมูล มันก็มีแค่นั้นสุดท้ายแล้วเราเก็บกินได้เรื่อยๆ เหมือนเอาเงินไปฝากธนาคารนะคะแล้วก็เก็บกินดอกไปเรื่อยๆซึ่งเราไม่ต้องออกแรงเยอะเราออกแรงน้อยหน่อย นะคะ อย่าไปทำอะไรที่มันเหนื่อยเพราะถ้ามันเหนื่อยอ่ะเราจะไม่ได้พักและเราจะไม่ได้นอน คนเราก็ต้องมีแก่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นครูก็เลยเลือกสินค้าแบบนี้ อ่าครูบอกแล้วนะว่ามันมีสินค้าอีกประเภทนี้ประเภทหนึ่งที่ทำให้เราไม่เหนื่อย เพราะว่าบางคนก็พูดเหมือนกันว่าทำออนไลน์ไหนใครบอกว่าไม่เหนื่อย เหนื่อยนะ หลายคนพูดอย่างนี้เหนื่อยนะไหนจะคุยกับลูกค้าไหนจะหาลูกค้าไหนจะแพ็คของส่งแพ็คของส่งยังไม่พอของเสียหายตีกลับคืนมาบ้างอะไรบ้างหลายๆเรื่องปัญหานานาจิปาถะ ไอเนี้ยครูก็ไม่ชอบครูไม่ชอบทำแบบนี้เพราะว่าครูว่ามันยุ่งยากแล้วมันเหนื่อยซ้ำเหนื่อยซ้อนเหนื่อยซ้อนเหนื่อยซ้ำเข้าใจไหมคะแล้วก็ทุกๆครั้งที่เวลาจะขายของอ่ะมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการขายทุกรอบแต่เป็นสินค้าที่เป็นสินค้าที่จับต้องไม่ได้เนี่ยมันจะไม่มีค่าขนส่ง มันไม่มีค่าการขายเลย ครูก็เลยชอบที่จะขายของแบบนี้อ่าทุกวันนี้ครูปลดหนี้ปลดสินได้ก็เพราะขายของแบบนี้ นะคะ ถ้าคุณสนใจจะทำงาน ออนไลน์เนี่ยให้คุณเลือกสินค้าดีๆ ครูไม่ได้บอกนะคะว่าสินค้าที่จับต้องได้แล้วจะไม่รวย รวยได้ค่ะแต่กระบวนการรวยอะเราเหนื่อยมากเกินไปไหมเออถ้าเหนื่อยมากเกินไปเนี่ยคุณถามใจคุณดูอะร่างกายคุณไหวไหมสังขารคุณจะไหวตลอดไปไหมนะคะถ้าคุณบอกว่า เราไปหาลูกจ้างก็ได้ ครูเคยมีลูกจ้างเหมือนกันคุณรู้ไหมว่าการที่เรามีลูกจ้างถ้าเราไม่มีคนเอ่อเราไม่มีลูกค้าเนี่ยหรือว่าอะไรเนี่ยหรือไม่มีลูกค้าไม่มีออเดอร์หรือว่าเอ่อเขามีปัญหาครอบครัวเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งเขามีปัญหาครอบครัวปัญหาเขาก็คือปัญหาเรา นี่ครูก็ตัดทุกอย่างออกไปหมดเลยเพราะว่าครูใช้การขายสินค้าดิจิตอลสินค้าที่จับต้องไม่ได้ ซึ่งใครๆก็ทำได้สินค้าแบบนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ คุณสามารถทำได้หมดเลย ทุกสิ่งทุกอย่างคุณสามารถจับมันมาเป็นความรู้ แล้วแพ็คความรู้ของคุณอันเนี้ย ไม่ว่าคุณจะถนัดเรื่องไหน คุณแพ็คสินค้าเหล่านี้ของคุณเอาไว้ แล้วคุณก็ไปทำการขายของคุณ คุณจะขายได้ ครูทำมาแล้ว ครูถึงกล้ามาบอกถึงทุกวันนี้ว่า ครูขายได้ ครูทำได้ ครูเป็นคนธรรมดา ครูขายได้ คุณก็ขายได้เหมือนกัน ทักษะของคุณที่มีอยู่ทั้งหลายแหล่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งเกี่ยวกับธุรกิจของคุณ การทำอาหารเก่งของคุณ ซักผ้าเก่งของคุณ ทำผมเก่งของคุณ คุณเอาออกมาสอน เอาออกมาเป็นตำราซะ แล้วรวบรวมทั้งหมดอ่ะ เก็บเป็นสินค้า เป็นคลังของคุณ แล้วคุณเอาออกให้โลกออนไลน์รู้ ว่าคุณมีสิ่งนี้นะ คุณมีสิ่งนี้ขาย นะคะ คุณก็จะไม่ต้องเหนื่อยจากการทำออนไลน์อีกต่อไป ออกแรงน้อย ได้เงินเยอะ ได้เงินเรื่อยๆ มันเป็นไปได้ค่ะ ทำออนไลน์ไม่ใช่เรื่องยาก บางครั้งอ่ะ ง่ายซะจน ง่ายซะจนครูคิดว่า แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอวะ มันง่ายด้วย มันง่ายขนาดนั้นเลยเชียว น่ะ เห็นไหม ครูยังรู้สึกฉงนในตัวเองเลยว่า เออ มัน มันทำได้จริงๆเหรอ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่คิดจะทำออนไลน์ หรือกำลังท้อแท้กับงานอยู่ ไม่ว่าจะเป็นงานของคุณ คุณทรมาน คุณทุกข์เหลือเกินเนี่ย ถ้าคุณคิดว่าทางนี้เป็นทางออก ให้คุณรีบตัดสินใจซะ เพราะว่าธุรกิจแบบนี้ เป็นธุรกิจที่กำลังมาในช่วงนี้ และคนก็กำลังทำน้อยด้วย มันจะดีขนาดไหน ถ้าเราเป็นคนต้นๆที่ทำ วันนี้ถ้าใครไม่ดูเพจนี้ ไม่ดูครู ไม่ฟังครูน่ะ พลาดมาก เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่ตอนนี้กำลังมาแรง และคนทำน้อยอยู่ด้วยนะคะ คุณไปตัดสินใจซะ คุณอย่ามัวลังเล จดจดจ้องจ้องอยู่อย่างเดียว เพราะฉะนั้นตัดสินใจแล้วรีบลงมือทำเลยค่ะ สำหรับวันนี้เพจของครู ครูจะมีเรื่องเกี่ยวกับการทำออนไลน์ การขายออนไลน์ การทำธุรกิจออนไลน์จะเริ่มต้นยังไง ครูจะมีเทคนิคแบบนี้ให้มากมาย ให้คุณไปทำ คุณติดตามเพจครูเอาไว้นะคะ แล้วครูจะจับมือคุณไป พร้อมกับความร่ำรวยและมีรายได้ด้วยค่ะ ครูไม่ได้ขายฝัน อย่าลืมติดตามเพจครูนะคะ บ๊ายบายค่ะ